ร้องไงจมูกแดง
พี่ออกรถแล้วร้องไห้นะ
ไม่ร้อง
ไม่ร้องนะ
ไม่ร้อง
โอเค
เราสองคนคือความเข้าใจ ความเข้าใจความเข้าใจ
บ๊ายบายนะครับ เจอกันกอดด้วย
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น
จมูกแดงแล้ว
พี่ออกรถแล้วร้องไห้นะ
ไม่ร้อง
ได้เปล่าโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกัน
ร้องไงจมูกแดง
จมูกแดงแล้ว
พี่ออกรถแล้วร้องไห้นะ
ไม่ร้อง
ได้เปล่าโอเคไปแล้วบ๊ายบาย กลับแล้วนะบ๊ายบาย ไม่ร้องนะ
ไม่ร้อง
โอเค
ไม่ร้องนะ
ดูแลตัวเองด้วย
ไม่ร้อง เสียงบายบายบายครับ ขับรถดีๆถึงแล้วบอกหน่อยนะ